สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับรายการนกขมิ้น on tour ในช่วงประเพณีสงกรานต์ก็ขอให้เพื่อนๆ เที่ยวเล่นอย่างมีความสุขนะครับ เดี๋ยววันนี้รายการนกขมิ้น on tour จะพาเพื่อนๆ มาเข้าวัดทำบุญครับ แต่วัดที่นกขมิ้นจะพาไปต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ ตามมาเลยครับเพื่อนๆ มาดูกันว่าไม่ธรรมดาแบบไหน วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ จะพาเพื่อนๆมาทำบุญกันที่วัดทุ่งเคล็ด หรือที่รู้จักกันในนามวัดโบสถ์เหรียญบาทนั่นเอง ไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ ว่าสวยแปลกตาขนาดไหน
ถุงยางเราได้น้ำยาง ขวดปาล์มได้ลูกปาล์ม
วัดทุ่งเคล็ด เป็นวัดที่มีอุโบสถเหรียญบาทแห่งแรกของประเทศไทยทีเดียวเลยครับ
ดังนั้นนำมาคืนระบบสารตลาดชีวิตให้เรา
แม้ว่าตัวอุโบสถ จะยังไม่แล้วเสร็จ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจหลั่งไหลกันเข้ามาทำบุญเป็นจำนวนมากทีเดียวเลยครับ
นั้นตลอดชีวิตภาษาบารมี
ส่วนลูกนิมิตก็ยังไม่ได้ฝังนะครับ คิดว่าคงจะมีงานใหญ่อีกไม่นาน หลังจากไหว้พระปิดทองลูกนิมิตแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมด้านในกันครับเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆ โบสถ์เหรียญบาทประดับไปด้วยเหรียญบาทรอบโบสถ์เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นโซนผนังด้านนอก โซนต้นเสา รอบๆผนัง จะประกอบไปด้วยเหรียญบาททั้งหมดเลยครับ นกขมิ้นก็ไปมาหลายวัดแล้วครับเพื่อนๆ แต่ยังไม่เคยมีวัดไหนที่แปลกแบบนี้เลยครับ วิธีการทำบุญของที่นี่ก็แปลกเหมือนกันนะครับ เขาจะให้เราเอาเหรียญบาทมาแปะตามผนังโบสถ์ครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญและการสร้างโบสถ์ด้วยกันครับ เราสามารถนำเหรียญบาทของเรามาเองได้นะครับ หรือถ้าไม่ได้เตรียมมาก็สามารถมาแลกที่วัดได้ครับ มาทำบุญที่นี่แปลกดีใช่ไหมครับเพื่อนๆ แน่นอนว่ารายการนกขมิ้น on tour พาเพื่อนๆไปที่ไหน จะต้องว้าวแทบจะทุกที่เลยครับ ส่วนด้านบนของเพดานโบสถ์เป็นไม้สักทองครับ สวยงามทีเดียว ส่วนพื้นด้านล่างปูด้วยหินแกรนิตครับ เชื่อได้เลยนะครับว่าถ้าวัดนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว จะต้องเป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยงามต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างมากมายเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ว้าวกันไหมครับ รายการนกขมิ้น on tour วันนี้ต้องขอจบรายการเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปครับ